สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เรามาสรุปกันหน่อยนะคะ ว่าตอนนี้มีซีรีส์อะไรที่พวกเราดูกันบ้างนะคะ อย่างแอดวานก็ดูทุกวันก็จะมีเรื่องปรปักษ์จำนนนะคะ แล้วก็มีเสี่ยวจ้านตำนานจังไห่แล้วก็มาที่เรื่องความรุ่งโรจน์แห่งวัยเยาว์หรือว่ากระวานน้อยแรกรักนะคะ คือสนุกทุกเรื่องคนละรสคนละชาติกันเลยนะคะ แต่ว่าก็ต้องดูทุกวันเช่นเดียวกันช่วงนี้ก็จะนอนดึกนิดนึงประมาณเที่ยงคืนทุกทีเลยนะคะ แต่ว่าก็คุ้มค่ากับการดูนั่นเองก็ให้ความสุขนะคะ spoil ตัวเองไปนั่นเองค่ะสำหรับตำนานจังไห่ก็เป็นเรื่องที่หนักที่สุดแหละเพื่อนๆเพราะว่ามันมีความโหดแล้วก็มีความระทึกค่อนข้างเยอะ เรียกได้ว่าบางตอนก็มีความระทึกจนน่าตกใจเลยนะคะพระเอกนี้แทบจะเกือบตายทุกเรื่องทุกตอนเอาง่ายๆแต่ว่าก็สร้างความระทึกขวัญได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเรตติ้งก็ดีมากๆเรื่องนี้ลงที่ CCTV 8 ของจีนด้วยนะคะเรตติ้งก็เกิน2จุดขึ้นไปทุกวันแล้วก็ดัชนีของดารานำเนาะเสี่ยวจ้านก็มาเป็นที่1ก็อย่างที่รู้แหละเสี่ยวจ้านนั้นมีแฟนคลับที่เยอะมากนั่นเองนะคะส่วนเรื่องปรปักษ์จำนนค่ะก็มาแบบคู่นี้แพ็คคู่นะคะน่ารักมากหลิววี่หนิงกับทางด้านของซ่งจูเอ๋อนี่ก็เดินออกมาจากนวนิยายต้นฉบับเช่นเดียวกันแล้วคนก็รอมาโอ้โห2ปีกว่านะคะเพราะฉะนั้นไม่ผิดหวังจริงค่ะ on air มาก็สนุกถึงแม้ว่าไม่เหมือนในนิยายก็ตามนะคะมาส่วนเรื่องที่แอดวานจะพูดถึงนี่ก็คือจะมาชวนเพื่อนๆดูกันเยอะๆเรื่องนี้น่ารักมากเลยนะคะกระวานน้อยแรกรักค่ะความรุ่งโรจน์แห่งวัยเยาว์นะคะก็เป็นอะไรที่พระเอกนางเอกก็เดินออกมาจากนวนิยายต้นฉบับเช่นเดียวกันและแอดวานก็ต้องให้เรียกได้ว่าอะไรดีให้เครดิตกับทางด้านน้องเป่าฉางเอินเยอะๆหน่อยนะคะน้องเขาเป็นนางเอกที่แบบเล่นบทนี้ได้น่ารักมากๆเลยนะคะโก้โก้แล้วก็แบบมีความอยากจะ perfect แต่ว่าก็ได้อายนางเอกพระเอกของพวกเราอยู่บ่อยๆนะคะซึ่งมันเป็นบทที่น่ารักมากเลยค่ะแล้วก็ในตอนที่ on air ออกมานะคะก็ได้รับคำวิจารณ์ที่ดีนะเพื่อนๆเรื่องนี้นะเพียงแต่ว่าบทละครมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มีความแปลกใหม่หรืออะไรมากมายแล้วก็ทาง International ด้วยความที่ on air ที่แพลตฟอร์ม Mango TV นะคะหลายท่านก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ AI หรือเปล่านะที่เป็นซับไทยหรืออะไรแบบนี้อาจจะทำให้เกิดความไม่มั่นใจแต่หวานบอกเลยว่าเรื่องนี้ก็แปลดีอยู่นะเพื่อนๆแปลซับไทยอ่านเข้าใจง่ายเพราะฉะนั้นเพื่อนๆไปดูกันได้เลยนะคะเป็นเรื่องราวของพระเอกซึ่งได้รับฉายาว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามซึ่งมีหน้าตาเย็นชามากเลยนะคะคือเขาเป็นแบบไอ้เนี่ยเป็นแม่ทัพมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วเขาก็ไปอยู่ที่ชายแดนตลอดเวลาเลยในขณะที่พี่ชายของเขาซึ่งก็เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พ่อแม่เดียวกันแบบ 100% แต่ก็รักแล้วก็นับถือกันมากเลยนะคะก็ครองราชย์อยู่นั่นเองค่ะก็ผู้ที่รับบทนี้คือซ่งเหวยหลงนะคะหล่อแบบ 360 องศามาเลยค่ะ ก็ติ้งเป่ยอ๋องเจียงฉุยนะคะ จากนั้นเขาก็กลับมาที่เมืองหลวงโดยที่ไม่ได้มีราชโองการเรียกจากฮ่องเต้หรอก แต่เขามาได้เขาใหญ่ค่ะประเทศเพื่อนๆมาปุ๊บเขาก็จะมาสืบเรื่องราวคดีทุจริตที่เสบียงนะคะของกองทัพของเขาก็หายไปเนาะเงินทองที่จะเอาไปแจกเงินเดือนทหารอะไรเงี้ยก็หายไปเขาก็เลยมาสืบเรื่องนี้ จากนั้นเขาเข้ามาในครั้งนี้นะคะ ตามบทละครละกัน เขาก็ได้แต่งงานกับหมิงฐานนะคะ เป่าฉางเอินของพวกเรา ซึ่งเป็นผู้หญิงสูงศักดิ์จากตระกูลนะคะนายพลที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน พ่อของนางเอกมีกองทัพอยู่ในมือนะคะ มีเป็นระดับหลายแสนเลยนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยใครๆ ก็จะเล็งว่าอยากจะแต่งงานกับตระกูลหมิงเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าได้ กองสนับสนุนที่ดีมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเรื่องของการแต่งงานของนางเอกเลยมีความสำคัญนั่นเอง ไฮไลท์ของเรื่องมันก็เลยเกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นความซับซ้อนแล้วก็ความระทึกใจนั่นเองค่ะ ซับซ้อนในเรื่องของกลในการคิดในการ อำนาจในราชสำนักอะไรเงี้ยนะคะ พระเอกของพวกเราก็วางแผนมาตั้งแต่แรกแล้วว่า ต้องดึงนะ ต้องดึงตระกูลหมิงเนี่ยมาเอามาไว้ ถ้าไม่อยู่ตรงกลางก็ต้องดึงมาไว้ฝ่ายเขา ไม่งั้นมันควบคุมไม่ได้ไง ถ้าเกิดให้ฝ่ายที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับพระเอกได้กองทัพไปอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็ยิ่งแยกเข้าไปใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยใครแต่งได้เขาก็ถามเพื่อนก่อน พวกเจ้าเนี่ยใครแต่งได้นะคะ ถามตั้งแต่ลู่ถิง ถามตั้งแต่คุณชายจางแล้วก็คุณชายสู่ ก็ไม่มีใครอยากจะแต่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทุกคนก็จะบอกว่าก็เจ้าไงก็เจียงฉุยเจ้าเองก็แต่งได้นะ ก็คือทุกคนโสดหมดเอาง่ายๆ พระเอกของพวกเราก็เริ่มคิดละ แล้วหลังจากนั้นก็มีเหตุบังเอิญที่ให้พระเอกของพวกเรานั้นได้เจอกับนางเอกอยู่บ่อยๆนะคะ อย่างในละครก็สร้างมาหลายๆเหตุการณ์เลยค่ะ ก็ทำให้พระเอกเนี่ยก็เริ่มหวั่นว่าคือเขาต้องประทับใจในตัวนางเอกแล้วก็นิสัยที่มีความโก๊ะของนางเอกของพวกเรา ก็ขนาดตอนที่พระเอกเนี่ยสภาพแย่มากเลย ตอนนั้นโดนตามล่ามาตลอดทาง ตั้งแต่ที่เขาเดินทางกลับมาจากที่ชายแดนใช่ไหมคะ ทีนี้เขาก็เนื้อตัวสกปรกแล้วก็มีคราบเลือดมีอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ขนาดช่วยนางเอกเนาะจากแบบรถม้าที่จะมีโจรปล้น แต่เขาก็ถามว่าให้เขาอะขึ้นรถม้าคือติดรถม้าของนางเอกเนี่ยเข้าเมืองหลวงได้ไหมเพราะเขาก็จะเข้าเมืองหลวง นางเอกก็บอกว่าไม่ได้นะคะ ซึ่งเขาก็งงไปเลย <laughs> เพิ่งจะช่วยชีวิตไปเมื่อสักครู่แต่ก็บอกว่าไม่ได้ คือนางเอกของพวกเราให้เหตุผลว่าคือนางอะคือเป็นผู้หญิงไงแล้วจะให้ผู้ชายเนี่ยแบบดูท่าทาง คือนางเอกไม่ได้พูดมาว่าดูท่าทางเจ้าก็เหมือนโจรนะ แต่ว่าก็ไม่ได้พูด เพียงเพราะว่าก็บอกไปว่าเนี่ยจะให้ขึ้นมาบนรถได้ยังไง จะให้ไปรถม้าคันเดียวกันได้ยังไงนะคะ นางเอกของพวกเราก็ทิ้งพระเอกไว้กลางป่าเลยเพื่อนๆตลกมากเลยนะคะก็ทำให้พระเอกของพวกเราก็จำนางเอกไม่ลืมเลยเช่นเดียวกัน แล้วก็ ไฮไลท์ที่ 2 ก็คือเนี่ยแอดหวานให้น้องเป่าฉางเอินเนี่ยแหละนางเอกนะคะสะดุดตามากเลยค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ การไร้เดียงสาแบบที่เป็นคนเก่งด้วยแต่ไร้เดียงสาเนี่ยคือมันเล่นยากนะ แต่น้องเป่าฉางเอินเขาเล่นได้นะคะคำว่าเก่งก็คือน้องเขาเป็นหมดเลยการวิชาการดูแลจวน วิชาดูแลบ้านแขนงของศิลปะทั้งหมดเล่นพิณนะคะ อักษรหรืออะไรก็ตามเก่งหมดเลย คือเก่งหมดเลยนะคะ แล้วก็ชอบภาพลักษณ์ที่ดีๆ ต้องมีภาพลักษณ์ที่ดีต้อง perfect ที่สุดนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ไร้เดียงสาในเรื่องของความรักเรื่องของอะไร แต่ทำทุกอย่างไปตามที่ตัวเองรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่กุลสตรีนะคะ ที่ประสบความสำเร็จนั้นจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ การแต่งงานอะไรเนี่ยนางก็จะคือถ้าอย่างไม่เห็นด้วยอย่างกรณีแรกนางก็จะต้องหาทางที่จะออกมาจากตรงนั้นให้ได้ ซึ่งนางเอกของพวกเราก็สามารถวางแผนได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าก็รู้ทุกอย่างว่าไอ้คู่มั่นตระกูลเหลียงของนางไปมีความสัมพันธ์กับลูกพี่ลูกน้องของตัวเองจนกระทั่งท้องแล้วนางเอกของพวกเราก็พยายามจัดการ แต่ว่าก็โชคดีเนาะที่แบบมีเจียงฉีเข้ามาช่วยด้วยนะคะ ในละครก็คือปรากฏตัวของเจียงฉีเป็นการช่วยในหลาย ๆ อย่างเลย แต่ว่าในนิยายนั้นนางเอกของพวกเราเก่งนะเพื่อนๆนางเอกสามารถจะจัดการเรื่องราวที่เป็นการถอนมั่นเนี่ยได้อย่างดีทีเดียวนะคะ ด้วยตัวของนางเองหวานให้ 80% ส่วนพระเอกนั้นออกมานิดๆหน่อยๆเองนะคะ แต่ว่าในละครเข้าใจได้เขาก็ต้องปรับบทให้พระเอกกับนางเอกมีปฏิสัมพันธ์ใกล้ชิดกันเยอะๆหน่อย อย่างท่าที่พระเอกของพวกเราไปรับนางเอกจะอุ้มจะเอื้มตอนที่แบบตกลงมาจากที่สูงหรืออะไรเงี้ย คือมันไม่ค่อยมีหรอกมันไม่ค่อยมีในนิยายต้นฉบับนะคะ ยกเว้นฉากที่โจรมาแบบบุกรุก คือโจรนั่นเป็นโจรที่โดนจ้างมาจากอนุของพ่อของนางเอกนะคะ นักแสดงนะคะเป็นไฮไลท์ที่ดีมากๆ พระเอกนางเอกก็คืออย่างคุณซ่งเหวยหลงเนี่ยเขาเป็นผู้ที่มีพื้นฐานเส้นลายของวิชายุทธที่ดีมากเลยนะคะเขาเคยเป็นลูกศิษย์ใช่ไหมคะไป train ที่เส้าหลินอยู่ในระยะหนึ่งเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นพื้นฐานแล้วก็ท่าทางของเขาดูดีนะคะในการที่จะไล่ลำกระบี่หรือว่าการใช้กังฟูอะไรก็ตามค่ะ ก็แน่นอนว่าเขาโดนผ่านเนาะในบทก็คือผ่านการฝึกฝนในสนามรบเนี่ยมาอย่างหนักแล้วนั่นเอง แล้วก็อยู่ที่สนามรบมาตลอดเวลานั่นเองนะคะ แล้วก็เป่าฉางเอินนั้นโอ้เป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ จิตวิญญาณสุดๆเลยนะคะ ส่วนเพื่อนนะคะมาไปมินมินเพียงแค่คนเดียวเนาะไต่ลู่หวานะคะ ก็เรียกได้ว่าทรงผมมีความแปลกแหละ แต่ก็เหมาะกับใบหน้าดี มันแปลกเพราะว่ามีทรงผมเหมือนกับอะไรนะหูช้างอยู่ด้วยก็ไม่ค่อยเข้าใจ ทรงนี้เท่าไหร่แต่ว่าก็โอเคด้วยความที่เขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้วสำหรับไต่ลู่หวานะคะก็เรื่องนี้ก็มารับบทเป็นไปหมินหมินมีนิสัยตรงไปตรงมานะคะฉุนเฉียวง่ายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ว่าเป็นคนฉลาดมากเลยนะคะดูเป็นคนแข็งแกร่งภายนอกแต่ว่าข้างในมีความอ่อนโยนมากๆเลยนอกจากนี้ยังมีคุณเคออิงมาด้วยนะคะก็สวยน่ารักแล้วก็มีไปซูมามีหวังเคอมาด้วยก็ทำให้เพิ่มจุดเด่นให้กับซีรีส์ได้อย่างเยอะๆเลยนะคะก็ถือได้ว่าตลาดซีรีส์เนาะในช่วงของพฤษภาคมเป็นอะไรที่พวกเราแทบจะไม่มีเวลาขยับเขยื้อนเลยเวลาว่างหลังจากทำงานปุ๊บนะคะดูซีรีส์ไป3เรื่องเนี่ยหมดแล้ว1คืนนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่ามีอะไรให้ดูเต็มหูเต็มตาดีนะคะในเดือนพฤษภาคมแล้วเราก็มองไปข้างหน้าว่าในเดือนมิถุนายนเราจะมีเรื่องอะไรมาให้ดูนะนะคะจะมีเรื่องอะไรนะนะคะก็รอดูแล้วกันเพื่อนๆที่รู้มาแล้วว่าแพลตฟอร์มต่างๆจะมีเรื่องอะไรบ้างก็สามารถมาบอกแอดวานได้ที่ช่องคอมเมนต์นะคะมีความสุขกันมากๆเลยนะคะอย่าลืมดูนะเรื่องนี้นะคะสนุกมากค่ะแอดวานการันตีน้องน่ารักมากเลยนะคะซ่งเหมยหลงกับเป่าฉางเอินน่ารักมากๆค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ